สวัสดีครับ พ่อลุงแม่ป้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟน ช่อง YouTube ช่องทนายไทอิสานที่เคารพรักทุกท่านครับ จากจากเมื่อวานนี้ครับที่ผมได้ ได้ลง ช่อง YouTube นะครับในในบทความที่ว่า จ่มใส่จอแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับน้ำท่วม น้ำท่วมบ้านผมอยู่นาบอนตำบลชัยพฤกษ์นี่นะครับ ก็มี มีพี่น้องที่เบิ่งไปเปิดเบิ่งคลิปแล้วก็ ให้ความสนใจจำนวนหนึ่ง ก็ติดต่อผมมาทางหลังหลังไมค์ว่าเอ้า ก็ก็น่าสนใจดีนะครับนำเสนอได้น่าสนใจแต่ว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากติติบอกว่า เว้าภาษาอีสานซะเป็นหยังว่าซั้นอย่าอย่าเว้าภาษากลางเถาะมันเคืองๆ ผมก็คิดนำอยู่หลาย หลายรอบอยู่ก็เลยว่า อืมถ้าพี่น้องขอมาก็เลยสิจัดให้จัดให้ก็สิ พี่น้องเป็นผู้ตัดสินนั่นล่ะนะครับนะถ้าว่า อ่าฟังฟังเบิ่งคลิปนี้แล้ว ก็มีกระแสตอบรับก็สิจัดให้ต่อไปเรื่อยๆเด้อครับก็สิเอาภาษาอีสานนี่มาเว้าเรื่อยๆมื้อนี้ เอามาเว้าในเรื่องหยังนะครับ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ผมเอาเรื่อง ที่มีกระแสใน ในโลกโซเชียลนะครับว่าผู้กองแมว สุภาพสตรีสาวสวยหลายอ่าหลายอาชีพเนาะหลายหลายงานหลายตำแหน่ง ผู้กองแมว ในมุมมองของผมนี่ผมมองแล้วว่าเลามาทำลายระบบราชการ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นครับผู้กองผู้กองแมวเลา เลาได้สองขั้นดู๋แล้วก็การเลื่อนไหลยศตำแหน่งของเลานั้นบ่ได้คำนึงถึง เพื่อนร่วมงานคนอื่นเลย บ่แม่นมีแต่เลาเดะ เก่งก็อย่าเก่งโพดโพหลายเดะครับ เพราะว่ามันมีเพื่อนร่วมงานอยู่คัน สมมุติว่าเอาเอาเอาเว้าเรื่องสองขั้นก่อนเนาะครับเนาะยังบ่ได้เอาเอายศดอกบ่ทันได้เอายศเอาตำแหน่งสมมุติว่าสองขั้นเนี่ย คันคัน หน่วยงานเพิ่นก็สิมีโควตาครับคันได้ดู๋จั่งซั้นก็แสดงว่า เพื่อนร่วมงานคนอื่น ถูกลิดรอนลงไปเลย ผมบ่ได้มองว่าถึงความเก่งดอกครับ เพราะว่าความเก่งนี่อาจจะได้อยู่ แต่ว่าในเรื่องที่ผมคำนึงถึงตรงที่ว่าถ้าเจ้าได้สองขั้นเนี่ย นั่นหมายถึงว่าคนอื่นในเพื่อนร่วมงานในกลุ่มในในกรมกองหรือว่าในในกองร้อยหรือว่าในแผนกของเจ้านะ ก็ถูกตัดสิทธิ์ปีนั้นไป ยิ่งเจ้าได้ดูๆคนอื่นในแผนก ในกองร้อยในในหมวดใน กรมกองของท่านเนี่ยนะครับเอาผมเอาที่แผนกดีกว่ามันจะแคบนะครับส่วนแผนกเนี่ยให้โควตามาสองคนเนี่ย แล้วแผนกเนี่ย มีคนเฮ็ดงานที่สิได้สองขั้นอยู่สิบเอ็ดคนเอาสมมุติว่ามีสิบเอ็ดคน คันเจ้าได้เนี่ย อีก อีกสิบคนเขาก็จะเบียดกันเนาะโอเคก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าคันเจ้าได้อีกเนี่ย ก็แปดเก้าคนนะแล้วเขาเมื่อ อีกจักปีเขาจะลั่นขึ้นมารุ่นนะครับ ก็ต้องรอเจ้าเจ้าย้ายหนีไปหน่วยอื่นพุ่นละนะครับ ผมก็เลยมองว่า บ่ยุติธรรม บ่แม่นมีตั้งแต่ผู้กองแมวผู้เดียวในในในแผนกนั่นนะครับมีสิบเอ็ดคนเอาเถอะเขาอาจสิบ่เก่งถึงขนาดกับเจ้านะครับบ่บ่เก่งเลิศเลอเพอร์เฟกต์คือเจ้าแต่ว่า ก็เฮ็ดงานนำกันน่ะก็น่าจะเป็นลักษณะผู้กองแมวคันเจ้าเก่งเลิศเลอจั่งซั้นนะครับก็ สองปีหรือสามปีได้เทื่อหนึ่งสามปีได้เทื่อหนึ่งนี่พอดีพอดีบ่แม่นคน เก่งอุบาทว์อุพโลครับเป็นเก่งธรรมดาเก่งเก่งพอดีพองามนะครับ อันนี้ ผมเบิ่งในในลักษณะที่เราได้แล้วก็ไต่เต้ามาเนี่ยยังบ่ได้มองยศเด้ครับยศนี่แฮ่งไปกันใหญ่นะครับ เอาเอาสองขั้นนี่ก่อนนะครับ ผมว่าเรามาทำลายระบบราชการหลายกว่านะครับ เป็นจั่งใดนะครับมุมมองของผมที่ที่ได้นำเสนอไปก็ลอง ลอง ฟังแล้วก็ลองวิจารณ์มาแหน่นะครับคันได้ คันได้อ้ายน้องเบิ่งใน ในช่อง YouTube หรือว่า Facebook ที่ผมลงไปนะครับ เพิ่นมาหลังไมค์ก็เลยจัดให้ลองลองเบิ่งนะครับติชมมาแหน่แล้วก็สินำเสนอในมุมมองของผมในอีก ต่อไปในมื้ออื่นครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับมื้อนี้สวัสดีครับ